เธอแค่พูดมันจำแต่เธอก็ทำเหมือนเดิมรักมาใส่ก็คงไม่ทันแล้ว สมองมีไว้จำแต่การกระทำสวนใจ คนอย่างเธอฉันรู้ทั้งหมดแล้วว่าเสียเวลาเสียน้ำตาเสียเธอไปคงได้ตัวฉันกลับมา พอแล้วฉันไม่ทนกับรักปลอมๆของเธอ อยากจะไปหรือทำอะไรก็เชิญ วู
ว้า
้ สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเปิดรายการกันก่อนดีกว่านะคะ
ะ
สวัสดีนะคะตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง
สวัสดีค่ะ
BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ สวัสดีค่ะพายฮาโตบิโตะค่ะและวันนี้เราอยู่ในรายการ
คนละฮุก
คนละฮุกกับพี่ Anshi ค่ะ
เย่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้โหเมื่อ
สวัสดี
ค่ะ
กี้นี้มาพร้อมกับกีตาร์และเพลงใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เท่มาก
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมค่ะ
อ
อ่
ทำไมถึงชื่อ
ืม
า
เพลงนี้
<coughs> คือไอเดียเพลงนี้มันมาจากตอนที่ Anshi กำลังถูบ้านอยู่
โอ้
อ้าว
<laughs> ใช่ แล้วก็อยู่ดีก็แวบขึ้นมาว่า เอ้ย พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิม คืออาจจะคุ้นคิดเรื่องแบบความรักที่ผ่านมาแล้วเราก็กำหมัดอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะแบบต่อยสักฮุก เอ้ย อะไรเข้าชื่อรายการ
นี่เข้ากับรายการ
<laughs> ใช่แล้วก็รู้สึกว่าคำนี้มันแบบน่าเอาไปเล่าอะไรต่อเนาะอะไรอย่างงี้ ก็เลยลองแต่งเป็นเพลงพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมขึ้นมาค่ะ
ได้
ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยมี เล่าเรื่องอะไรบ้างเอาไว้
อืม เราเหมือนกับว่าเราอ่ะมีคนที่เรารักอยู่คนนึงเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเนี่ยพูดว่าเขาอ่ะทำตัวกับเราแบบนี้อยู่นั้นมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะที่ผ่านมาที่เราแบบทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้คนนั้นก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายฉันขอรักตัวเองดีกว่าตอนนี้
อื
อื
ประมาณ
ม
มเป็นเพลงแบบ
นี้
ออกแนว strong
สตรอง
เออสาวสตรอง แล้วได้ใครมาช่วยในการทำเพลงนี้บ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะก็ตั้งแต่ตอนขึ้นโครงเพลงเลยได้น้องภูผาวง Rolling Dungeon ค่ะ
อืม
เป็นวงหน้าใหม่เลยแล้วก็มีสองลีก็คือคุณสองที่เขาแบบว่าเป็นโปรดิวเซอร์เป็นพวก Mix Master อะไรเงี้ยค่ะมาช่วย arrange ดนตรีเพลงนี้ให้ด้วยทำให้แบบว่าดนตรีมันฟูขึ้นมากๆเลยใช่แล้วก็มี produce พี่หมูจาก Wake Music นะคะเป็นเถ้าแก่ของเรา
อ่า
เป็น produce ด้วยทำทุกอย่างในค่ายเลยก็มาช่วย produce เพลงนี้ด้วยทำให้ Anshi ได้แบบ ได้ร้องเพลงที่มันมีความร็อกแบบพังร็อกมากขึ้นใช่ค่ะก็คือเดือดเดือดเรียกได้ว่าใส่แรงทั้งหมดที่มีกับเพลงนี้ไม่เคยร้องเพลงไหนแล้วแบบต้องดุดันเท่เดือดขนาดนี้มาก่อนเลย
อื ม
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่
ใช่
Anshi ก็จะร้องเพลงแนวแบบว่า soft กว่านี้หวานเลยแหละ
อ่าถูกต้อง
หวานเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเสียงเรามันหวานด้วยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราร้องเพลงร็อกอ่ะเราจะทำได้ดีหรือเปล่าใช่เมื่อก่อนก็จะแบบร้องแต่เพลงช้าๆเพลงตัวเองที่เคยปล่อยไปแล้วก็จะเป็นเพลงช้าๆซอฟๆหมดเลย
อื
แล้วทำไมถึงเลือกแบบทำเพลงนี้ในสไตล์เพลงแบบนี้แทนที่จะเป็นเหมือนแบบรูป
ม
อืม
แบบที่เราก็เคยทำอาจจะแบบแฟนคลับอาจจะชินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงแบบ
ใช่ค่ะ
ฉีก
กล้าที่จะ
ก็
ออกมาเนาะเออ
ร็อกเลย
จริงๆที่เราเลือกที่จะแบบ strong อะไรเงี้ยค่ะจริงๆส่วนหนึ่งมันมาจากการ cover ในช่อง Wake Studio ด้วย
อืม
เราจะร้องเพลงประมาณแบบอย่าร้อนตัวหรือว่าเพลงอะไรที่มันเป็นอารมณ์ของผู้หญิงที่บ่นน้อยใจหรือว่าตัดพ้ออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยเอาอารมณ์ประมาณตรงนั้นน่ะมาลองแต่งเพลงของเราดูใช่บวกกับพอเราเริ่มร้องเพลงร็อกก็เลยแบบทุกคนก็เริ่มแบบว่าเอ้ยมันส่งอารมณ์เพลงเราออกมาได้ดีมากขึ้นนะ
อืมเห็นแววเห็นแววแล้ว
ใช่แล้วก็เลย ใช่แล้วแบบว่ารู้สึกว่าเข้าไม้เข้ามือเข้าปากมากก็เลย
อ่า
ลองทำแนวนี้ดูแบบเต็มตัวเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพลิกโฉมตัวเอง
อืม เปลี่ยนลุคด้วย
อืม ใช่หัวแดงมา
อืมใช่
แดงมาก
เลยค่ะ
หัวแดงมาเลย
<laughs> แสบตาเพิ่งเติมสีมาเมื่อวานเลย
โอ้
เออ
ก็ถามว่าอะไรนะคะ <laughs> เป็นไงบ้าง
แบบว่ารู้สึกไงบ้างแบบจากแบบเอ้ยตัวเองแบบเคย soft ๆหวานๆมาตลอดช่วงนี้แบบ
อืม
พลิกปุ๊บ
แบบเออมีภาพลักษณ์ที่โฉบมาที่ดูแบบแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้น
เป็นจะต้องเป็นสาวหวานสาว soft ขนาดนั้นเพราะว่าตัวตนจริงๆเราก็ค่อนข้างจะเก้งก้างไม่ได้เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นใช่พอร้องกับเพลงร็อกก็จะทำงานกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆผู้ชายเยอะขึ้นแล้วก็ห้าวๆแมนๆเป็นตัวเองได้เต็มที่มากขึ้นเลยก็สนุกดีค่ะแต่ว่าก็จะเหนื่อยขึ้นมานิดนึงเพราะว่าพอเราร้องเพลงร็อกอ่ะเราต้องใช้พลังเยอะขึ้นด้วย
อืม
อืม
ใช่ต้องแบบพลังเสียงพลังท้องนิดนึงแต่รวมๆก็คือก็สะใจดีค่ะ
อืม
อ่
นะเป็นสะ
เออ
า
ใจอยากทราบว่าคือก่อนหน้าเนี่ยพี่ Anshi ก็เป็นศิลปินมาอยู่แล้วแต่ว่าหายไป2 ปีใช่ไหมคะ
อื
อืมใช่ค่ะ
ม
ทำไมถึงตัดสินใจว่าฉันจะ comeback
อืม
ครั้งนี้
ที่หายไป2ปีจริงๆก็ระหว่างนั้นก็ cover อยู่ในช่อง Wake Studio อะค่ะแล้วก็เหมือนกับเราก็เตรียมเพลงไว้แล้วด้วยแหละไม่ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อก Anshi ก็แต่งเพลงรอไว้แล้วแต่ระหว่างนั้นก็คือเราก็หาแนวทางที่ใช่มากที่สุดสำหรับเราไปด้วย
อื
ใช่ค่ะแล้วก็ดู
ม
feedback ดูผลตอบรับต่างๆดูผลงานของเราสุดท้ายก็มันมารู้สึกว่า mass มากขึ้นอะไรเงี้ยคนก็จะบอกว่าเข้าปากเราสุดๆเลยก็จะเป็นเพลงร็อกนี่แหละ
อ่
ใช่แล้ว
อืม
า
ก็ได้เลิกได้ยามครบ2ปีก็เลยปล่อยผลงานใหม่ออกมาเลย
อ๋อก็เรียกได้ว่าแบบอยู่กับวงการเพลงมาตลอดแหละมีผลงาน cover อะไรอย่างเงี้ยให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แค่กำลังค้นหา
อ่า
อืม
สิ่งแปลกใหม่สำหรับตัวเองที่แบบเหมาะสม
แล้วก็ ถึงเวลาแล้วก็เอาซะหน่อย
อ่า
ใช่แล้ว
ซึ่งจริงๆเพลงเนี้ยไม่ใช่เพลงที่แบบว่าร้องเรียบๆธรรมดา
<laughs> อืม
แต่ว่ามีแรป
อ่
ใช่ไหม
อืม
า
ได้ใครมาช่วยแรปตรงนี้ค่ะ
ใช่ ได้น้องโบลิ่ง SS มาช่วยแรปค่ะ
เป็นไงบ้าง
ใช่ก็จริงๆอ่ะน้องอ่ะเป็นน้องที่ฝึกงานอยู่ในเวกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเลือกน้องแบบเลือกเพราะว่าเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจัดOpen
อืม
World Challenge ขึ้นมาที่แบบให้เพื่อนๆใน TikTok เนี่ยลองแรปกันเข้ามาว่าแต่ละคนจะมีสไตล์แรปของตัวเองยังไงบ้างเลยค่ะแล้วก็ประกวดกันเลยเฟ้นหา
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ Anshi ก็รู้สึกว่าโบลิ่งก็ยังเป็นคนที่มีศักยภาพในสายตาของ Anshi อยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะเราก็เลยชวนน้องมาร่วมงานด้วยกัน
อืม อืม
ใช่ก็สนุกมากๆเพราะว่าน้องก็เป็นคนที่แบบเปิดรับความคิดใหม่ๆเราเองก็จูนเข้าหาน้องน้องก็จูนเข้าหาเราแล้วก็เลยได้ความแรปของโบลิ่งมาตัดเลี่ยนกับความร็อกที่มันหนักมาทั้งเพลงเลย
อืม
ใช่
เพลงนี้มีมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
เล่าบรรยากาศตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม เราถ่ายกันที่บ้านร้างค่ะทุกคน
อุ้ย
<laughs> บรรยากาศมืดมืดยุงกัดกัดร้อนๆนิดนึง
น่ากลัวไหมคะ
โอ้โห
แต่มันจะแบบมีความฟุ้งๆ
โอ้
<laughs> แต่ว่าเราเป็นชาวร็อกไงคะเราก็เลยแบบต้องทนได้กับความดิบเถื่อน
แบบฝุ่นๆอ่า
อ่
<laughs> ใช่
แล้ว MV แดงมาก
แดงมาก
ทำไมถึงต้องเป็นสีแดงนี่วะ
อืมอาจจะเป็นเพราะเราผมแดง
อ่า
อันนี้คือเริ่มทำผมก่อน
<laughs> ใช่ค่ะผมแดงมาก่อนเลยแล้วก็พอเราผมแดงปุ๊บทุกคนก็เริ่มแบบไม่แดงไหมสายไม่แดง
คิด ตู้โทรศัพท์
อ่า ตู้แดงดีกว่า
กีตาร์สีแดงด้วยเอ
อ่ากีตาร์สีแดงเลย
เอามันแดงหมดเลย
อ
ทุกคนเริ่มโดนสีแดงครอบงำเข้าไปในจิตใจค่ะ
เออ
ก็เลยออกมาสีสันแบบตัดกันแดงดำสะใจเลย
อ่า อืมเริ่มต้นมาจากผม
อืม
ใช่ค่ะ
น่ารักนะแบบว่าไอเดียก็มาจากตอนแบบกำลังทำความสะอาด
เออ
จริงทุกอย่างมันเหมือนแบบจักรวาลจัดสรรให้มันลงเรื่องลงราวกลายเป็นผลงานนี้ออกมา
อ่
น่ะ
ใช่
าแล้ว feedback แฟนๆว่ายังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
อืม ทุกคนก็รู้สึกทุกคนก็ตื่นเต้นดีค่ะเพราะว่าวงการเพลงไทยอ่ะเพลงร็อกเองก็หายไปจากกระแสหลักอยู่นานใช่ไหมคะแล้วยิ่งเป็นนักร้องหญิงด้วยยิ่งแบบไม่ค่อยมีให้เราเห็นสักเท่าไหร่พอมี เพลงของ Anshi ปล่อยออกมาทุกคนก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่แบบกระแสเพลงร็อกที่เป็นผู้หญิงมันอาจจะกลับมาแล้วในเมืองไทยนะอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะเป็นแบบคนนำกระแสหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรแบบรสชาติใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะคิดถึงกันด้วย
อื
ใช่ค่ะ
มใช้เวลาถ่าย MV นานไหมคะ
หนึ่งหนึ่งไทยหนึ่งหนึ่งคืนค่ะแต่ว่าเตรียมกันก็เดือนสองเดือนอยู่เนาะใช่เพราะว่าทุกคนก็ช่วยกันพ่นสีแดงอยู่ค่ะ
อ๋อก็คือเตรียมเซตฉากนาน่
<laughs> ใช
อยากรู้ว่าพี่ Anshi แบบว่ามีส่วนในการช่วยทำ MV ตรงไหนบ้าง
อืม จริงๆ Anshi อ่ะค่อนข้างจะมีส่วนในการทำทั้งเพลงทั้ง production ตั้งแต่แรกจนจบทุกอย่างจนเมื่อวานนี้ก็ยังนั่งตัดคลิปกับน้องกันอยู่เลย
โอ
ว้าว
อะไรเงี้ย <laughs> ใช่ก็เรารู้สึกว่ามันเป็นผลงานของเราแล้วแล้วเราก็อยากจะเต็มที่กับมันด้วยค่ะแล้วก็มีไอ
้
อืม
เดียอะไรก็ใส่ให้หมดใส่ให้เต็มที่เรียกได้ว่าแบบดูภาพรวมทุกอย่างตั้งแต่แรกจนจบเลย
อื
อืม
ม
อืมเก่งมาก
คือลุยเอง
จริง
ไม่เก่งหรอกค่ะแค่อดทน
แบบว่าเอาตัวเองไปใส่ ไม่ ไม่
แต่เชื่อว่าทุกอย่างสะสมกันมาแบบถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยของ
<laughs> อืม
อ่าจริง
ไงเออ
ค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องของพี่ Anshi นิดนึงได้ไหมเพราะว่า
อืม
ได้ค่ะ
เนื่องจากว่า มารายการเราเป็นครั้งแรกหลายๆคนอาจ
จริงคนละฮุก
อืม
จะแบบอยากรู้จักเพิ่ม
ได้
อืม
อยากรู้ว่าพี่
เลย
Anshi เข้ามาเป็น
ศิล
ย้อนนานหน่อยนะเป็นศิลปิน
อืม
อืม
ได้ยังไง
เส้นทางสู่การมา
เส้นทาง
เออ
เป็นศิลปินนักร้อง
ก็ตอนเด็กๆก็จะประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆค่ะแต่เราก็ประกวดแบบเวทีตามต่างจังหวัดงานวงงานวัดอะไรอย่างนี้จนเราก็รู้จักกับพี่คนนึงที่เขาเป็นนักดนตรีเหมือนกันแล้วเขาก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในค่ายเวกเนี่ยแหละแล้วเขาก็ชวน Anshi เข้ามา Anshi ก็เลยแบบส่งผลงานเข้ามาแล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าปิ้งปังตั้งแต่แรกเนาะเราก็ยังแบบต้องพิสูจน์ตัวเองต้องออดิชั่นต้องทำผลงานให้เห็นมาเรื่อยๆก็เลย อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ <laughs> เรียกได้ว่าไงปรับตัวมาเรื่อยๆค่ะจากคนที่แบบว่าแต่งเพลงไม่เป็นเลยเล่นดนตรีไม่ได้เลยร้องเพลงได้อย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือต้องพยายามแบบทำทุกอย่างให้ได้
อ๋อ อืม
กับคำว่าศิลปินที่แบบสร้างผลงานขึ้นมาจริงๆแต่ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อย
มาฝึกฝนวิชา
ก็คือมาฝึกกีตาร์หลังจากช่วงเข้าค่ายแล้วเหรอคะ
ๆใช่ค่ะ
เขาค่ายลูกเสือ
เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
โอ
จริงเหรอ
้
<laughs> ให้ทายว่ากี่เดือน
เดือน
หลักเดือนด้วย
เอาตอนแรกคิดว่าหลักปี
เออ ไม่นึกว่าไปเล่นเป็นอยู่แล้วแบบว่าเล่นเลยเป็นคน
เออใช่
เมื่อกี้ยังสะดุดอยู่นิดนึง
เล่น
ไม่ไม่อุ้ยทำไม่บอกก็ไม่
ถ้าหลักเดือนนี่แบบโอ้
อ่า ก็เก็บไว้เป็นความลับจักรวาลนะคะ
ครึ่งปีไหมแบบสัก
ประมาณนั้น
โอ้ประมาณ
ใช
อ๋อ
5 เดื่อนเร็วมากเลยนะแล้วแบบ
อื
อืม
ม
ก็คือถือกีตาร์ขึ้นเวที
engineer ค่ะว่าเขาจะเบากีตาร์เราหรือว่าเขาจะตัดออกไปเลยดี
อ๋อ ไม่เราถือว่าเราฝึกฝนแล้ว
เออ
อ่
เออมัน
อืม
า
เวทีจริงไง
ใช่
แต่ว่าก็มีความชื่นชอบทางด้านการเป็นแบบนักร้องนักดนตรีชอบเสียงเพลงอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยแบบเหมือนเดินตามความฝันมาเรื่อยๆแล้วก็ฝึกฝนตัวเองในค่ายนี้ไปด้วยอ่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
รู้ตัวว่าชอบดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
า
ชอบเมื่อไหร่จริงๆชอบตั้งแต่ ประมาณเด็กๆแล้วค่ะแบบสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะคิดว่าเราเป็นคนที่เล่นดนตรีไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบเราพยายามและเราเคยแบบซื้อกีตาร์มาลองแต่ว่าเราก็เครียดกับมันมากเลยรู้สึกว่าทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้จนแบบพอได้มาอยู่ใน
อืม
Wakemusic แล้วอะเราก็ลองแบบว่าอ่ะเอาอีกสักตั้งหนึ่งลองตั้งใจดูเพราะว่าเรามีพี่ๆนักดนตรีที่เก่งๆหลายคนเขาก็สามารถสอนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองแบบกำหมัดตั้งใจฝึกอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านพ้นมาได้เพราะว่ามีคุณครูที่ดีหลายๆ
อืม
อื
คนเลยใน Wake Music ใช่ต้อง
ม เย
ใช่
ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
้ น่ารักมาก
เราทางครอบครัวสนับสนุนไหมคะ
ก็สนับสนุนค่ะเต็มที่เลย
โอ้
ใช่ทุกวันนี้ก็เป็นคุณแม่ก็ปั่นวิวให้
ดีมากเลย
MV อยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> น่ารัก
ใช
น่ารักมาก
สุด่ๆนั้นฝากผลงานเพลงใหม่ก่อนดีกว่าจะสามารถไปฟังหรือรับชมได้ทางไหนบ้าง
ค่ะก็พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็สามารถรับฟังได้แล้วทุกช่องทาง streaming platform เลยค่ะแล้วก็มี MV ปล่อยออกมาแล้วด้วยนะคะก็จะมีความเป็นแบบ live session นิดนึงเพราะว่า Anshi ก็มาจาก live session นะเนาะทุกคนก็รู้จัก Anshi จาก live session ก็ใน MV ก็เลยยังมีความเป็นกลิ่นอายของความเป็น band เป็นวงเป็น live session นะคะก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ
เย
เย้
้ มา
มาคำถามรายการ
เข้าสู่ช่วงรายการคนละฮุกแล้วก็มาปล่อยหมัดฮุกกันซะหน่อย
อ่า โอเคเลยค่ะ
คำถามแรกเลยครับ
เริ่มจากหมัดฮุกแรกนะคะคืออันไหนที่เป็นเหตุการณ์รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากเหมือนได้ปล่อยหมัดฮุกออกไปเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นจุดที่แบบโหทำให้รู้สึกดีภาคภูมิใจมากกับเหตุการณ์นี้
อืม อืมจุดเปลี่ยนในชีวิตการร้องเพลงของ Anshi ดีกว่าค่ะก็คือคลิป
อืม
cover เพลงหูไม่ตรงกับตาค่ะ
อืม
ใช่อันนั้นน่ะเป็นคลิปแรกเลยที่แบบมันแตะล้านวิวซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ Anshi ก็จะแบบหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นนี่คือจะร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่ดีๆก็คือแบบโอ้เพลงหูไม่ตรงกับตามาแบบตอนนี้แบบ10
อืม นะ
20ล้านหรืออะไรสักอย่าง10ล้านหรือเปล่านะประมาณนั้นไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้เราแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นในกลุ่มคนที่ฟังเพลง cover ของเรา ใช่
เหมือนกันที่เราลอง cover ไปเราก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าเพลงไหนมันจะแบบ mass ขึ้นมาแบบคนดูจะดูกันเยอะขึ้นมา
ใช่ค่ะ เราไม่ใช่ว่าแบบทำคลิปสองคลิปแล้วเราจะแบบได้รับผลตอบรับที่ดีคือเราทำเป็นปีอะไรอย่างนี้
อืม อ๋
อืม
ใช่แล้วหลังจากเพลงนั้นมาก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
อ
อ่
คน
ก็ถื
า
รู้จักเยอะ
อว่าเป็นจุดเปลี่ยน
แบบว่า
ขึ้น
บูม
ใช่ค่ะ
โอ
โหสุดย้อดมาก
สุดยอดสุดยอดเป็นล้านวิว
ว่า
อืม
ไม่ใช่แบบว่าฟลุกแต่ว่ามันคือการที่เราทำ
มีความ
อืม
มาอย่างต่อเนื่องตลอดเนอะ
ใช่
ใช่แบบว่าในที่สุดความพยายามของเราก็เริ่มออกดอกออกผลสักที
อ่
อันนั้นเป็น live
อะไรอย่างเงี้ย
า
session ด้วย
ใช่ค่ะเป็น live session
ซึ่งสามารถดูได้ในช่อง
ใช่แล้วในช่อง Wake Studio เลยค่ะแต่ว่าสมัยนั้นจะยังอ้วนๆอยู่
นี่
โอ้
โอ้ยไม่ไม่
<laughs> แต่ว่าบวมๆอย่างนี้
ยสวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
เออ
จริงจริง ต่อไปดีกว่าอยากทราบว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างของพี่ Anshi ที่รู้สึกเหมือนแบบโดนหมัดฮุกซัดเข้าใส่ที่รู้สึกโอ๊ยหนักจังเลยแบบยากจัง
อื ม คิดว่าการเปลี่ยนจากการเป็นนักร้องที่ร้องเพลงอย่างเดียวมาเป็นศิลปินที่สร้างผลงานเพลงอะค่ะ
อ่า
อืมรู้สึกว่า Anshi รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยแล้วเราก็ต้องเปิดใจตัวเองด้วยว่าเราจะแบบจะอีโก้หรือจะขี้เกียจไม่ได้เลยอะไรเงี้ยใช่เราต้องเข้าใจคนทำงานเราต้องแบบทำยังไงให้เราอะสามารถมีศักยภาพที่มันดีขึ้นได้
อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทุกวันนี้ก็ยังแบบท้าทายอยู่แล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดอยู่เป็นเรื่องที่เครียดอยู่ในทุกวันนี้
อื
<laughs> ก็คือการทำผลงานนั่นเอง
ม เมื่อกี้ชอบคำหนึ่งมากเลยแบบคำที่ใช้ว่าศิลปินที่สร้างผลงาน
อืม
มันแบบมันคือการแบบ
ไม่ใช่แบบตุ๊กตาที่จับมาปั้นว่าใส่อะไรไปก็ทำตาม
แต่ว่ามันคือการที่เรา express ความเป็นตัวเราแบบว่า
อ่า
เราสร้างผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้คน
ค่ะ
สามารถนำไปร้องต่อได้แบบจากที่เราร้องผลงานคนอื่นใช่ไหม
อืมหรือแบบตอนแรก Anshi ก็คิดว่าอยากจะเป็นนักร้องแค่มีคนแต่งเพลงให้มีคนคิด plan ทุกอย่างให้มาถึงซ้อมร้องเพลงอ่ะมาร้องจบ เราคิดว่านักร้องคือเป็นแบบนั้นมาตลอดแต่พอมายุคสมัยนี้เนาะแบบว่าทุกคนเริ่มเข้าถึงเครื่องมือเครื่องไม้อะไรมากขึ้นเนาะก็เลยแบบว่าเราเองก็ทำได้เหมือนกันนะอย่างนี้ก็พยายามศึกษาทำมันออกมา
เพลงแรกที่พี่ Anshi แต่งนี่ใช้เวลานานไหมคะ
โอ
ยากไหม้ อะกับการเริ่มต้นครั้งแรกเลย
เออใช่
นานไหมก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะปกติเพลงหนึ่งมันก็อาจจะแบบ หลักวันนี่แหละสองสามสี่ห้าวันอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้ อ๋อ
ใช่แต่เพลงแรกที่แต่งเลยก็คือเพลงคืนฝนค่ะเป็นเพลงที่ Anshi ปล่อยไปแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังเป็นในลุคเก่าอยู่
อืม ลูกหวาน
ก็จะเป็นเพลงแบบว่าเออช้าช้าซึ้งๆพรรณนาเลยขอให้ฝนช่วยปลอบใจลบความเศร้าไปล้างใจให้จางอะไรอย่างเงี้ยเอิงเอยนิดนึงใช่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เข้าไปฟังกันได้
อื ม
นั่นเป็นเพลงแรกที่แต่ง
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจว่าฉันจะแต่งเพลงขึ้นมา
อืม ก็อาจจะเรียกได้ว่ายังไม่มีใครที่เขาจะแต่งเพลงให้เราอะค่ะตอนนั้น
อืม
Anshi ก็อยากมีนักแต่งเพลงชื่อดังแต่งให้นะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ใช่คนที่โชคดีขนาดนั้นเราก็ต้องแบบว่าลุยด้วยตัวเองก่อนมีมือมีเท้าก็
สร้างโอกาสด้วยตัวเองเออ
สองมือสองเท้า <laughs> ใช่ ก็ถ้ามีบางทีก็มีพี่ๆในค่ายที่แบบช่วยแต่งเพลงให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเองก็ต้องทำเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้มีแบบมาเลือกกันได้เนาะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเออไม่ใช่ไม่ดีหรอก อันไหนดีอันไหนเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อืม
ใช่แล้วก็อยากจะแต่งเรื่องราวที่มันมาจากความรู้สึกของเราด้วยแหละอย่างพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมพอแบบ Anshi ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบเปลี่ยนชีวิตหรือว่ามันจะดังปังเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่าการที่เราได้แอบด่าคนที่เราเกลียดลงไปในเพลง
นี่
<laughs> มันก็สะใจแล้วค่ะ
นี่
ใช่
เผื่อใครที่แบบว่ามีประสบการณ์เหมือนกัน
ก็ สนุกดี
เออ
จะได้แบบ
ฟังแล้วอินเลย
นี่ อินด้วย
ใช่
แสดงว่าตอนนี้พี่ Anshi ก็มีเพลงในที่แต่งเอาไว้แต่ยังไม่ได้ปล่อย
อืม
ใช่ไหม
ก็ยังมีอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็พยายามเตรียมเพลงสองเพลงสามต่อไปแหละ
ว้า
อื
ใช่จะ
ม
ว
ได้ออกมาแบบต่อเนื่องกันเลย
ว้าวแฟน
ซึ่งตอนนี้พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมนี่พี่ Anshi ได้เล่นสดให้ทุกคนฟังไปหรือยังคะ
มีบ้างค่ะจะมีแบบพวกงานจ้างงานมหาลัยงานอะไรแล้วก็แอบเอาเพลงเราไปหยอดไว้อีกเพลงหนึ่ง
เอ
ๆอ๋
<laughs> ใช่
อ
อ
ทุกคนก็ดูสนุกสนานกันมากเพราะว่าดนตรีก็จะร็อกสนุกขึ้น
อ
อืม
มาหน่อืย
ม
ใช่
ว้าวโหต้องเราติดตามผลงานถัดๆไปเลยนะ
อ่าใช่
ได้ค่ะ
คำถามที่สาม
โอเคอันนี้นะคะเป็นฮุก
อ่า
spoil ไปแล้วใช่คือที่สาม
สุดท้าย spoil ไปแล้ว เป็นฮุกเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงของตัวเอง
อืม
หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงลองให้ผู้ชมฟังเออกีตาร์ด้วย
กีตาร์ได้ค่ะ
เอาไว้ที่เดิมแล้วค่ะ <laughs> เราค่อนข้างเชี่ยวชาญเฉพาะเพลงตัวเอง
ว้าย
อ๋
อ่
<laughs> เออเพลงค
อ
า
นอื่นเราเก็บไว้ที่เดิมดีกว่า
นะ
เอาเป็นเพลงหูไม่ตรงกับตาก็ได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเพลงแรกที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นเนาะ
อ๋อ อืม
ไปเลยเนาะหนึ่งสองสาม ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใคร คน ท่าทางจะรักกันมากท่าที่ฉันดูมีความสุขล้น หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ มานี้ค่ะ
นี
ขอบ่คุณค่ะ
ไปฟังเต็มๆได้
ใช่
ไป
ไป
อ่า
ฟัง
ฟัง
เป็น live session ด้วยเพลงนี้เป็นเพลงของใครนะคะ
คุณเนยซินยอริต้าค่ะ
อื
ใช่
อืม
ม
เป็นวงที่ยุค2000นิดนึง อืม
อืม
รู้จักไหมเนี่ย <laughs> เลย
ยัง
ยิ้มยิ้ม
ยัง
ยิ้มเจือเลย
กริ่ม ยิ้มกริ่ม
เป็นแบบวัยรุ่น Y2K นิดนึง
อ่า
ใช่
ซึ่ง
เกิดไม่ทันละสิ
อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวนี้ด้วยเออเป็นตัว
เป็นตัวอ่อนอยู่
อ๋อ
อ่อนอยู่อ่า
ลองไปฟังดูค่ะ
ได้เดี๋ยวไปฟังใน
ได้เลย
ช่องทาง Wake Music
อ่
เออ
Live Session
า อ่
Live session
นี่
า เวกสตูดิโอ
เออโอ้โห
นี่
<laughs> ค่ะ
เวลาผ่านไปเร็วมาก เราฝากช่องทางการติดตามหน่อยดีกว่าว่าจะติดตามข่าวสารของพี่อัญชีได้ที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะ ก็ account ของ Anshi นะคะ Anshi จุดชินะคะ ลอง search หากันดูก็จะมีแบบว่าคลิปต่างๆ เพลงต่างๆข่าวสาร หรือว่าเข้ามาที่ Open Chat ก็ได้นะคะ จะมี Open Chat ชื่อว่า Anshi อยู่นะคะ ก็เข้ามาอัปเดต ต่างๆได้เลยค่ะ จักรวาลมันกว้างใหญ่พูดไม่หมดก็ search Anshi เลยค่ะก็ที่ช่อง Wake Studio ค่ะ เข้าไปดูกันได้เลย
ทุก music platform เลยเนอะ
อืม
แล้วก็ฟังได้
อ๋อแต่
ถ้าเป็น M
ถ้าเป็นช่องทางเขียวก็จะต้อง search คำว่า
ช่องทางเขียว
Anshi ใช่ไหม
ใช่ลอง
อ่าสตรีม
อ๋อ
ดู
มิ่งใช่ไหมอ่า
สตรีมมิ่งสีเขียว
ANSHI นะคะ เราเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เราลืมบอกว่าตอนแรก Anshi ใช้ชื่อว่า อันนี้ออกอากาศได้ไหม
อ๋อ
<laughs> น้อง Anshi อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเริ่มไม่มงคลแหละก็เลยเปลี่ยนชื่อให้มันดูแบบสั้นขึ้นแล้วก็จำง่ายขึ้นด้วยก็เป็น
อ่า อ่า อืม N N
Anshi ค่ะเป็น
อ
Anshi เหมือนกัน
ืม
ก็ต้อง search คำใหม่นะ
อ่า
จะได้เจอเพลงใหม่
แล้วก็อย่าอ่านผิดด้วย
ใช่ก็จริงๆก็ชินแล้วค่ะไม่เป็นไร
Anshi
อ่า
<laughs> โอเค
โอเคค่ะโหพูดคุยกันหอมปากหอมคอแล้วก็เตรียมไปรอฟังเพลงนี้แล้วก็เพลงถัดๆไปเลยเนาะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ
เย้ขอบคุณ CMC กลองไทยทำด้วยใจค่ะ
เย้แล้ววันนี้ขอบคุณพี่ Anshi มากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ะ
และทุกคนก็อย่าลืมติดตามช่อง BananaMaxTV
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย